สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราอยู่ในเกมสยองขวัญที่มีชื่อว่า occult นั่นเอง
วู้
เกมผีมาอีกแล้วครับผม
ถูกต้องแล้วครับผม ซึ่งในครั้งนี้เดี๋ยวพวกเรานะคะจะรับหน้าที่เป็นเหมือนกับคนที่ทำความผิดมา แล้วก็ติดคุกมาเป็นระยะเวลานาน
ใช่
แต่ในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าพวกเราอยากจะออกจากที่นี่แล้วก็เขามีเงื่อนไขพิเศษ โดยการให้พวกเราเนี่ยเข้าไปในโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งโรงพยาบาลนี้นะคะ
อืม
เขามีเรื่องราวแปลกๆ และไปดูกันดีกว่าว่าพวกเราจะต้องทำภารกิจอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลย องค์กรการไถ่โทษพบสถานที่ร้างแห่งหนึ่ง
อืม
นี่คือโรงพยาบาลจิตเวชที่ร้างมากๆ โรงพยาบาลแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรลึกลับอย่างลับๆอุ้ย
อืม เฮ้ย
รับแล้วรับอีก
รับเลยขนาดนั้น
องค์กรนี้ดำเนินการทดลองเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพและควบคุมศพ อื
อื้อฮือ
ม ดูนั่นดิ มีการแบบใช้เข็มฉีดยาเบ้อเร่อเลย
สงสาร
แต่เมื่อสองสามปีที่แล้วมีภาวะวิบัติเกิดขึ้นที่นี่
อะไรอะ
รัฐบาลปิด และทำการลืมโรงพยาบาลแห่งนี้ไว้ ว้า
อ๋อ
ว มีห้องใต้ดินด้วยทุกคน
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ในนั้นเหมือนกับว่ามีหลอดทดลองแปลกๆ
อะไรอะ
มันหลอดมีคนด้วย
เรียนนักโทษทุกคนโปรดทราบ คุณมีโอกาสชดใช้ความผิดของคุณด้วยการกระทำอันชอบธรรม ที่ที่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยนะ
อืม
คุณต้องล่วงรู้ความลับของโรงพยาบาลโรคจิตแห่งนี้ และหยุดยั้งเรื่องน่าสะพรึงกลัวลง ก่อนที่มันจะลุกลาม เอาล่ะในครั้งนี้เรามากันที่โรงพยาบาลจิตเวชนะคะ
เฮ้ย
ซึ่งเขาบอกว่าในนี้เนี่ยมีการทดลองแปลกๆ เราต้องเอาสมุดทดลองอันนั้นกลับไปให้หัวหน้า และภารกิจของเราสามารถเลือกทางได้สองทาง นั่นก็คือการวางยาพิษ หรือว่าการระเบิดที่นี่
อืม
ไหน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 
นี่นี่
โอ้โห เฮ้ย ทำไมยังมีนางพยาบาลอยู่อ่ะ เขาใส่ชุดซะโบราณเชียว แถมที่มือของเขาเนี่ยก็ยังมีเข็มฉีดยาอันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
อันนั้นอันนั้นสมศรีนี่เรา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 รู้จัก
สมศรีเหรอ
เออเพื่อนเพื่อนข้างห้อง
ใครอะ ญาตินายเหรอ
เพื่อนข้างห้อง
เพื่อนข้างห้องนายหน้าตาก่อนวัยเยอะนะ เอาล่ะ เราไปที่ห้องแรกกันดีกว่า Restroom ห้องนี้รู้สึกว่าจะมีตู้ด้วยแฮะ
ห้องพัก
ไหนขอลองดูหน่อยสิ
อุ๊ยอะไร
เอาล่ะเอ้ยสดเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใครใครเปิดทีวีอะ
ฉันไม่ได้เปิดนะ
ไม่มี
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวป้าแกก็ได้ยินหรอก เดี๋ยวฉันไปดูให้
มันติดขึ้นมาเอง
ป้าป้าป้าแกมาแล้ว ป้าแกมาแล้ว เอาไงดี พวกเราอยู่ในนี้กันก่อนแล้วกัน อืม
ดู ๆ เขาเล่นอะไรกันเนี่ย
รอเวลา
เนี่ย
หยุดแย่งตู้กันได้ไหมนั่นน่ะไอ้สองคนนั้นน่ะ เดี๋ยวฉันออกไปดูให้
พี่กิตพี่กิตลองแย่งตู้ดิ
โอเค ป้าแกไปแล้ว รีบออกมาก่อนที่แกจะจับได้นะ
อ้าว
<chuckles> ดูพวกหนูพวกนี้สิ มันไปแย่งกันกินศพใหญ่เลย และทุกตัวที่กินเนี่ยตาแดงมาก
อุ้ย ระวังระวังระวังเงียบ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 
นี่พวกนายยองๆหน่อย
เฮ้ยเรามีพวกพวกแก้วอ่ะ
ห้องตรงนี้มันเป็นห้องขังนี่นา
พวกจาน
เปิดได้ป่ะพี่กิตห้องนี้
ไม่ได้
โอ๊ย
ๆ ต้องการกุญแจ
ห้องราชทัณฑ์ต้องการกุญแจ โอเค งั้น
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้
พวกเราค่อยๆหาก่อน ในห้องน้ำมีกุญแจไหม ขอส่องหน้าหล่อๆของฉันหน่อย
มีแต่คน มี
อืม
มีแต่คนกินขี้อ่ะ
ฮะ
<laughs> คนกินขี้
โอเค
ำหน้าเขาแค่จุ่มเฉยๆหรือเปล่า
ฉันว่านะ เขาไม่น่าจุ่มอย่างเดียว จุ๊บแจงเขาเอามือควานด้วย
ขวาน
โอ้ อร่อย
ที่นี่ถูกทิ้งร้างมานานแค่ไหนกันเชียว
โอ้
ร้างขนาดที่ว่าทิชชู่เนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาล แล้ว
โอ้โห
น่าจะนานจัด
ก็ส้วมดูแบบโอ้ my god
เก่าเกิน
เฮ้ย เพื่อน
เฮ้ย
ดูในห้องนี้ดิ ห้อง ห้องจ่ายยา มีอะไรข้างในนั้นด้วยเนี่ย
รับยาอะไรไหมครับ
อ่า ผมขอรับยาแก้ปวดรสไข่แผงหนึ่งครับ
เอาไปครับ
อุ๊ย โอ๊ยพี่ไม้
อุ๊ยโยนเข้าไปทำไม
<laughs> เฮ้ยเป็นไร
ฉันกลัวว่าป้าแกจะได้ยินนะดิ
เอ้าเหรอ
เฮ้ยทุกคนฉันเจอกุญแจ
แล้วกุญแจอะไรกุญแจอะไร
หยิบกุญแจมาก่อน แต่ตอนนี้เนี่ย ฉันเจอวงแหวนประหลาดๆ
อุ้ย
เหมือนกับเป็นรังของตัวอะไรสักอย่าง ทุกคนออกมาดู
ไหนไหนไหน
โอ้ย หยุบหยับ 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 อื้อหือรอบๆข้างๆนี่ดูเหมือนปะการังเลยแฮะ
อะ ไร มันใหญ่มากเลยนะ อย่าโยนใส่เข้าไปดิ
อืม
ว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปในนี้ได้
นี่
รึบ โอ้โห
โอ้โหมันเป็นเละมากเลยนะ
โอ้โฮ
หน้าแฉะหน้า
ไม่ใช่ Stranger Things ไม่ใช่
เปียก
Stranger Things นะ
เอาเมื่อกี้ฉันเก็บกุญแจได้เป็นกุญแจห้องพยาบาลนะ
ห้องพยาบาลเหรอ โอเค เดี๋ยวเราดูไว้ก่อนว่าห้องพยาบาลอยู่ที่ไหน
เราต้องหาก่อนนะ
งั้นฉันเปิดประตูนี้เลยนะทุกคน
ลองนะ
อา เปิดเลย
ฮึบ อ้าว
เฮ้ย
โอ๊ย
เป็นไร
เฮ้ย
มีมีมี
อะไรอะ
เฮ้ย
มันมีตัวอะไรไม่รู้
อุ้ย
พร้อมกับป้า อ้าย โอ๊ยอย่าทำร้ายยาย
เฮ้ยป้าเป๋แล้วป้าเป๋แล้ว
อย่าทำร้ายยาย โอ้โห ทุกคน
ออกออกแล้วกัน
วิ่งหนีก่อน อย่าปล่อยให้แกจับตัวได้
ออกแล้ว
เฮ้ย ตอนนี้มันตามฉันมาแล้ว ไอ้ตายเถอะ ปิดประตู
พี่แป้งสู้
ฉันเจอ ฉันเจอห้องแปลกๆอยู่ตรงนี้
เข้าไปช่วย
เอ้ย ฉันแอบอยู่ตรงประตูหน้าทุกคน
โอ้
โอ้
เราแอบห้องยาเหมือนเดิม
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้ว แอล แล้วนี่มันห้องอะไรกันเนี่ย Please forgive me โปรดยกโทษให้ฉันด้วย ยกโทษให้ใครลุงเนี่ยนะ
เฮ้ย แล้วทำ แล้วทำไมเรามีกุญแจห้องพยาบาลสองดอกเราเก็บได้อีกดอกนึง
เอ้ย เสียง เสียงมาอีกแล้ว งั้นตอนนี้เนี่ยเราเก็บของที่จำเป็นไว้ก่อน
เสียงอะไร
มีเอทานอล น้ำยาสำหรับเอาไว้ เอ่อ ผสมสูตรยาพิษอย่างแน่นอน และฝั่งนี้ก็มีถ้วยไหกระมังหม้อเยอะด้วย พวกนายต้องเก็บไว้ป้องกันตัวนะ
เฮ้ยพวกนายดูข้างนอกนั่นดิ
เฮ้ย ข้างนอกก็มีพยาบาลนะ
ใช่เหรอ โอ้โห ในโรงพยาบาลนี้มีนางพยาบาลหน้าแหลมได้กี่ตัวกันเนี่ย
อืม
แถมเข็มฉีดยาด้วยเป็นแบบใหญ่พิเศษไซส์บิ๊กเบิ้ม
อืม
จิ้มทีก็ตุยอ่ะ
ถูกงั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องหาคือ
ว้ายว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
อย่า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 
โอ้โห
จุกจุก จุก
มาเร็วหาห้องพยาบาลก่อนพี่กิต
ปิดเลยละกัน
จุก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 
ไปเข้าห้องนี้ละกัน
พี่จะอยู่หน้าตู้แล้วมันอยู่หน้าตู้แจงอะ
เฮ้ยผมเจอชั้นทางเอ้ยขึ้นบันไดชั้นสอง
แต่มีป้ายอยู่นะ
จุ๊บแจงหนีออกมาเลยพี่รอมาแล้วพี่รอมาแล้วตอนนี้ ตามมาเลยตามมาเลย <laughs> โอ้ ฉันเจอเหยื่อคนใหม่แล้วนั่น นั่นน้องหนูอีวา กลับมานี่นะน้องหนูไมกี้ เฮ้ยพวกนายมันตามพวกนายไปแล้วอะ
ไป อุ้ย
รอดอยู่
โอ้โหพี่ไม้พี่ไม้
อะไรเหรอ
เอาละ
ว้าย
ในระหว่างที่เพื่อนๆกำลังโดนอยู่นั้นอุ้ย
อู้
เรามาสำรวจโรงพยาบาลนี้กันดีกว่า
พี่พี่ไม้ล้มพี่ไม้ล้มพี่ไม้ล้มพี่
เราโดนจิ้มตูดอะ
ไม่เป็นไรหรอกบางทีนายก็ควรโดนจิ้มบ้างนายเป็นบ้า
ไม่นะ
ประตูตรงนั้นออกได้ไหมพี่กิต เฮ้ย
ไม่ได้มันล็อกอะล็อกแบบแน่นหนาเลยอะ
มีไหม ถูกล็อกหมดเลยกุญแจที่เรามีตอนนี้มีแค่กุญแจของห้องพยาบาลสองอันเท่านั้น
โอ้ย
ชั้นสองว่าเราดูชั้นสอง
และเดี๋ยวฉันจะขอ ลองดูตรงนี้หน่อยถ้าเกิดว่าเราข้ามตรงนี้แล้วก็กระโดดไปอุ๊ย
เฮ้ยหวัดดีหนู
เข้าได้ เข้ามาดิเข้ามาดิ ฮึบ มองซ้ายมองขวา
ฉันข้ามไม่เห็นได้เลย
ไม่เจออะไร
ฉันคลานก่อนแล้วกัน
นายต้องค่อยๆกระโดดมา ห้องนี้เหมือนเป็นห้องของเจ้าหน้าที่นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ห้องห้องเวชเวชระเบียนอะห้องเวชระเบียน
เสียงอะไรอะ มีเสียงมีเสียงอยู่แถวนี้ อือหือช่วยพี่ไม้ก่อนทุกคนช่วยพี่ไม้
เรียบร้อยแล้ว
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
ตอนนี้ฉันกำลัง ล่อมันอยู่
เข้าไปยังไงนี่
ไปปิด
ปิด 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 เอาตู้ด้วย
อี
เอามา
ยา
อ้า
ยา ไอ้จุ๊บแจ
<laughs>
งเฮ้ย ไอ้จุ๊บแจงมันมันมันแย่งตู้หนู
เห็นอยู่เห็นอยู่จุ๊บแจงแย่งตู้
แรงมาก
เฮ้ย มันอยู่หน้าตู้อ่ะ
งั้นปล่อยให้
เฮ้
อยู่กับจุ๊บแจงเฮ้ยเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
กลิ่นน้อยน้อย
ปะปะปะ
กลิ่นเหม็นเหม็นในตู้เสื้อผ้า
อุ้ย
โอเค
อ๋อนั่นกลิ่นจุ๊บแจงเองล่ะ
ไม่ใช่
ว้าย สวยแล้วไง สวยแล้วไง ตอนนี้
เอาไงดีเอาไงดี
พวกเราพวกเราจะโดนมันฆ่าอยู่แล้ว
ใส่โค้งใส่โค้ง
ชึบ
เฮ้ยขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนแล้วขึ้นมาข้างบนแล้ว
หมุนโค้งหมุนโค้ง เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้มีบันไดด้วยทุกคน
อุ๊ย อุ๊ย รอด้วยรอด้วย
ตามมาตามมาข้างๆห้องมีบันได
รอด้วย
เป็นไงพี่กิตเจออะไรบ้าง
เฮ้ยป้าเจอป้า
เจอป้าไงล่ะ
ว้าย ว้าย ไปตรงนั้นตรงนั้นมีเออ เออ
เฉยเฉย
ขึ้นไปบนนั้นได้ยังไงฮ่าก็เพราะว่าฉันเนี่ยมีใยแมงมุมฉันคือสไปเดอร์แมน
โอ้ยป้า
ว้าย โอ้โฮ
โอ้โห
จากข้างบนข้างล่างเลย
จุ๊บแจงโดนจิ้มไปหนึ่งดอก
อู้สองตัวเลยเหรอ
ด้านล่างตรงนั้นโอ้มีปลาสองตัวจุ๊บแจงไม่ต้องกังวลนะฉันกำลังจะไปช่วยเฮ้ยเอ้า สวยแล้วไงฉันตกลงมาข้างล่าง ย่า ฆ่ามาได้หมดฉันต้องการศพเพิ่มเราจะ
ไปก่อน
เดี๋ยวก่อน
ทำการปลุก
วิ่งก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
ชีวิตทั้งหมด นี่
ฮึบ
พี่แป้งพี่แป้งมันอยู่เยอะมาก
ไปหรือยัง โอเคโอเคโอเคพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
อ่ารอด
ค่อยๆพี่จะค่อยๆย่องไป
นาซาฉันเห็นนาย
เอ๊บอยู่เฉยๆจุ๊บแจงอยู่เฉยๆหันตูดให้ฉัน
มันมา
โอเค
มันมา
<laughs> วิ่งออกกันหอบฟืนออก
คน ทุกคน
มาเร็ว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 
โอ้โห
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยเว้ย
เร็ว ๆ ๆ ๆ
เออ
โอเค
โอเค
อย่างนี้เอาไงต่อ
ตอนนี้พวกเรารอดแล้ว
เฮ้ยยังไงห้องพยาบาล
ห้องข้างๆตรงนี้มีใครเปิดหรือยังอะมันมี
จริงเหรอ
ห้อง
เป็น ward B กับ ward A ทุกคน
เรามีสองดอกพอดีเลย
เออนี่ไง
โอเคงั้นพี่ไม้นายลงไปเปิดก่อน
ไปไปเปิด
หัว
ถ้ามันมาเราจะได้
เฮ้ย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 
หนีทันเฮ้ย
เฮ้ย ๆ ๆ ๆ พี่ไม้ดี
ริมริมกระโดด
ๆ
เฮ้ย
ดีๆกระโดดดี
ขึ้นไม่ได้อ๋อโอเค
โอเคงั้นเปิดเลย
อ่ะเปิด
เฮ้ยเสียง
ๆห้องที่
หนึ่ง
อะไรอะ
หนึ่ง
อุ้ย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 
ฝั่งหนึ่ง
เฮ้ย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 ตรงตรงกระไดตรงกระไดมันกำลังขึ้นมาเปิดห้องที่สองด้วย
ฉัน ฉัน ฉันเจอตัวอะไรไม่รู้มันวิ่งผ่าน
พี่ไม้มันมา พี่ไม้มันมา
ตัวมันใหญ่มากนะ
ซ้ายมือซ้ายมือ
นางพยาบาลมา
เฮ้ยตายเถอะ พวกแกเล่นอะไรกันฮะลงไหมจะชุบชีวิตสักทีก็ยังดีละเนอะจะชุบชีวิตพวกเราทำไมพวกเรายังไม่ตายด้วยซ้ำดูจากปากของเธอเนี่
เออ
นี่
ยดูดิ
อุ้ยมีปลาด้วยเฟ
ปากนี่คือแบบทะลุไปถึงใบหูเลยโอ้โหมันโกรธมากมันโกรธมากว่าเราไปทางนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยมีใครอยู่ข้างในเปล่าได้ยินเสียงอ่ะ
ทาง A เฮ้ยมีห้องแลบด้วย นี่เลยห้องแลบ
มีห้อง
ห้องสำหรับปฏิบัติการ
เข้าไม่ได้
มี doctor office โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ทุกคนมาดูนี่ดิ
อะไรอะ
ข้างในนี้ มีใครสักคนหนึ่งที่เขาอมกุญแจไว้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
และรอบๆมีตุ่มหนองอยู่ในอีวัยวะพวกนี้ฉันลองกดดูนะ
อ
อ่า
อุ้ย
อุ้ย
เหมือนท่อน้ำเลี้ยงเนี่ย
ขอขอบีบส้มมั่งบีบบีบส้ม
มันทำให้ไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะมันหายไปบีบสิวบีบสิว
อุ้ย
บีบบีบสิวอ่ะ
สงสารเขาอ่ะ
บีบเลย อือหือโอ๊ย อีหนองไหล
อุ้ย
เฮ้ยกุญแจกุญแจกุญแจ
โอ้ขอบคุณที่ปลดปล่อยฉัน ฉันได้กุญแจราชทัณฑ์มาเพราะมันอยู่ด้านล่างไง
อุ้ยชั้นล่าง
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันว่าเราควรที่จะทำการเอ่อค้นหาของในนี้ก่อนมีอะไรที่พอน่าสนใจบ้างไหมเอกสารเกี่ยวกับการชุบชีวิตโอ้โหดูเหมือนว่าจะถูกเผาไปหมดเลยตรงนี้มีแต่หนังสือ
อืม
เอ บี ซี
ไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าของที่น่าสนใจก็มีนะ ทีวี ตู้เย็น อะไรพวกเนี้ย เอาไปขายได้อยู่
โอ้นักขโมย
อืมก็จริงอะนะอุ้ย โอ้โหตายเถอะป้า
เฮ้ยมีตัวอะไรมา
อุ้ย
อา
อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
อา
ตัวอะไรเหรอ
ตัวอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยทำไมทำไมป้าทำไมป้าถึงอ้
เฮ้ย
โอ้โห
า
ใครอะเฮ้ย
วิ่งหนีออกไปทุกคนวิ่งหนีออกไป
มาแล้วฉันมาแล้ว
หนีหนี
หนีไปทุกคนหนีไป
โอ้ my god โอ้โห โอ้โห นี่มัน บอส มันทำให้คุณนางพยาบาลต้องก้มกราบ
อะไรอะ
เฮ้ยแต่พี่ไม้ยังรอดได้
พี่ไม้หนีไป
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
ไม่
โอ้
ดนตรีขึ้นเลย ดนตรีขึ้นแบบนี้
ตีกัน
ไม่
โอ้โห
เอาล่ะอย่างที่ฉันบอกพวกแกไม่ต้องได้รับการรักษาอีกต่อไปเผาเลยแล้วกันนะ
โอ้ ฉันเข้าตู้ไม่ทัน <laughs> จะร้องไห้
ทีมของคุณตายในคลินิกนี้และไม่สามารถไขปริศนาได้ไม่มีใครพบศพของคุณในกองขี้เถ้าและ monster ที่น่ากลัวยังคงได้รับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น
นี่นี่ม
ไม่นะ
monster เวลสองนะตอนเนี้ย
สงสัยพวกเราเนี่ยน่าจะหนีนางพยาบาลเยอะเกินไปอะไอ้เจ้าตัวนั้นมันเลยรู้ไงว่าเราอยู่ที่ไหนก็เลยมาจัดการทันทีเลย
ใช่ อืม